เตรียมย้ายลุงนะคะ เข้ามาในหลักป้าแก้วแล้วนะคะ ลุงก็ตากแดดอยู่หลายวันแล้วนะคะ ก็ได้เข้า พนักงานใหญ่ก็ต้องหลายคนเติบ กี กีถอย น้องกีถอย น้องก็มาเอาฝั่งนี้ก่อนสิลูก น้องต้องซื้อถุงมือมาใส่เวลาน้องจะเก็บอะ วันนี้วันอะไร วันพฤหัสใช่ป่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันอาทิตย์อะถอดได้
ก็พอดีเลยอาทิตย์หน้า
หืม
ก็พอดีอาทิตย์หน้าเลย
อาทิตย์นี้
อาทิตย์หน้า จะเถียงอีก
ก็แล้วแต่เธอ
อาทิตย์หน้าวันจันทร์ไง
ต้อง อาทิตย์หน้าวันจันทร์วะสัน เดี๋ยว
ไม่กล้าทำไรแรงมันใส่อยู่
สร้อยอ่ะ สร้อยอ่ะ ระวัง ระวังสร้อย
อย่าวิ่งเด้อ
เอา
อย่าวิ่งเด้อ
เป็นยังอ่ะ ไม่อาบน้ำ
วิ่งไม่ทันนะ
ทำไมวิ่งไม่ทัน เกิบก็บ่ได้ใส่กับทันอยู่ดอก
ไม่อยากอาบแล้วมึงใครจะไปหากินเนี่ย
ไม่หรอก อายุเขาเยอะแล้ว เขาขี้หนาว เขาขี้หนาว ดูนะ หางจากหางสวยๆนะ พากันดึงหางตัวเองจน
หายหมดเลยแม่น้องเตี้ย
หาจนหางโล้นไปเลย ว่าทุกเชือก ทุกเชือกอะ พากันเล่นหางหมดเลย หายหมด หางอย่างสวยอะ ไม่เหลือสักเส้นเลย
วัดผูกกับตัวนั้นเลยวะ นั่นแหละ ผูกกับตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ มันสั้นเกิน ไม่สั้นหรอก มันถึงนาที
ดูนะเขาเพิ่งอาบน้ำไปเขาก็ไปเล่นดินนะ เต็มหลังเขาเลย
มันหมุนได้หมดเลย ไม่เป็นไรหรอก
ดู ไม่ยอมอาบน้ำนะคะ คุณลุงของเรา กี้สวัสดีครับ เด็กดื้อสวัสดีครับ ครับก่อน
เฮ้ย
ครับ ครับ จุ๊บ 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 ดีมาก
น้ำลง
นะคะ ก็เสร็จภารกิจนะคะ
ต่อไปก็เสร็จภารกิจแล้ว
เสร็จภารกิจแล้วพ่อบอกนะคะ
อย่าไปนั่นแหละไปเอาไปโยนให้กินอะไร
มันก็เท่ากันอยู่
ไม่ใช่เท่ากันแค่ฟ้า
ท่านวันนิดนึง
เดี๋ยว
อ๋อพวก
ว่า
มันเข้า ยกดิยก ดิ
เออมัดไว้ในกกหลังมันหน่อย เออนั่นมัดตรงนี้ มันก็เล่นโซ่อะ
เสร็จภารกิจนะคะ นู่น ป้าแก้วฝุ่นตลบเลย ดูโอ้ ฝุ่นไงกุ๊บ
เล่นทุกตัว ยกเว้นน้องโซ่
นะ
ไม่มีมือนอกจะเล่นได้
ฮะอย่าดูถูกมือสั้นๆนะ เล่นได้อยู่นะ
ตามไง
เออ มือสั้นๆก็เล่นได้อยู่นะคะ ดู เอาทำไมหันหน้าไปใส่เขาแบบนั้นน่ะ อยากลองของเหรอ ฮะ ผู้ใดเออ
กระ ดูใส่กันน่ะ
ผู้ เออ ดู หันหน้าชนกัน
ก่อนว่าจะเอากี่วัน
เอาทองมาไว้ตรงนี้
ต้องนิ่งเลย
กก
จะเอาไง จะเอาไง
เพราะว่ากกหลักมันตรงนี้
ได้อยู่
อันนั้นแล้วมันก็นอนได้โยนไปนู่น
สามตัวแล้วทีนี้ ห้ามนะเอง ลุงมาอยู่เลยนะเข้าใจไหมใจครับยัง
ห้ามนะ ห้าม
ครับดีๆ
เข้าใจคะ
ครับ ครับสวยๆ
สองขา
นายเต้นก่อนเต้นเต้นดีๆทำดีๆเต้น เอ้าเต้นยังไงเต้นดีๆเต้น
ภารกิจแล้ว
อืม
เต้นดีๆเออ
อืม
เต้นเต้นเอาใส่หัวด้วยเอาเต้น เต้นเอา ดีๆทำดีๆทำดีๆให้หัวล่ะหัวล่ะเออ
อื ม
ใส่หัวด้วย
อืม
เออทำดีๆ ทำดีๆโยกขาดีๆโยก โยกดีๆ โยก
ไปดำจะดำแล้วจะดำ
ไม่ใช่โยก
ดำเลย โยกดีๆเป็นเนี่ยระดำโอ้ยเป็น
เฮ้ย ทำไงถอยมาดีๆทำยังไง
เออ
เต้นยังไงไหนสอนอ่ะเต้นยังไงเต้นดีๆ
เออ
เต้นดีๆเออเต้น
เออเต้นโชว์โชว์
เต้นอ่ะ เต้น ขาล่ะขาโยกด้วยเต้น
อ่า
โยกโยกเออ
เต้นดีๆเต้น
เออ
โยกโยก
เออเต้น
อืมอืม
เต้นดีๆว่ะ
อืม
เต้นอ่ะ เออ
ร้องเพลงว่ะ เออ
ลาลาก็ตุ๊กก็จับ
<laughs>
อันแม่สวัสดีเอาโยกโยก
เอ อนั่นแหละก็ต้องร้องว่ะควานร้องว่ะช้างก็เต้นเนาะ
เออ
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 ให้บอกให้แต่เต้นเพลงไม่ร้องจะเต้นยังไงเออ
เออไม่ร้องเพลงให้เต้นสักที เออ
ดูไปหาตีกระจูเอา คนอะไรดื้อจริงๆเพราะนั้น ไปหาแกงนอกเด็กหน่อย อันนั้นก็ยื่นให้เขาแกงเซ้ยเอาจับนม
โอ้
เออไม่ให้จับ <laughs> จักกะจี
ครับสวยย่อสวยๆดีๆทำย่อสวยๆดีๆครับยังไงนี่ทำตรงนี้ก่อนทำดีๆ
เอ้ ย
ครับทำสวยๆย่อขาด้วยย่อขาดีๆดีๆ
เออ
ดังๆเอาดังๆเอายกขึ้น
เออ ยก
ตามขึ้นยก สูง
อ๋อ
ให้ยก สับสนจริงเนาะเองเนาะฮะ
เออ เออ
ดีครับ ไหนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนไหนจุ๊บยังไงมานี่จุ๊บยังไง
เออ เออ
เร็ว
ว่าไปหรอก เขาบอกว่าขี้เกียจคุยด้วยแล้วเบื่อคนว่า ดูหันตูดชนกัน ดู ไป ดูนะคะ
bye bye เรียบร้อยภารกิจ
ไปละ เนี่ย
เอาตัวยูเก็บไว้ดีๆ
หาแกง นี่ ดู เด็กน้อยเดิน เดินควานเก่งสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายเร็วๆบ๊ายบาย